ตาปล่อยไปนั่นคือว่าเขาล่องบึงซื่อๆเด้แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะให้ทุ่มเท
เม็ดตัวใด
ครับผมเอาเป็นแนวทาง
ครับ
ในบ้าน
เพิ่นเคยบอกมา
น้อยหัวทำนบ
หลายงวดบ่ครับเพิ่นเคยบอกมาตลอดบ่หลวง
ขณะนี้ก็
เพิ่นบอก
พ่อเณร
คุณพ่อผู้ช่วย
มาตลอดล่ะ
ฮะ
ก็
บอกมาตลอดติ
แม่นแต่ว่าเพิ่นไปจำพรรษาทางอื่นเพิ่นหัวแต่มาจำพรรษาอยู่บ้าน
จะได้ไปประชุม รอต้อนรับพระผู้ใหญ่ที่จะเดิน
อ๋อ อืม
เพิ่นกำลังบอกลูกศิษย์ลูกหานะครับ
กระแลนทั้งออกอย่างเดียว
แม่นเพิ่นบอกลูกศิษย์ลูก
เพิ่นจะเดินทางมา
อืม
หาเพิ่นนี่ลูกศิษย์เพิ่นกำลังสิเข้ามา
ตะวันออกอย่างเดียวเลย
ลูกศิษย์เราก็ที่ทั่วประเทศแล้วเนาะ
นาราโค้งมาเลยโค้งมาเลย
ทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศต่างประเทศก็มี
หมู่บ้านนี่เว้าจนทั่วประเทศเลย
โค้งมาจนว่าเลยสุรบตมาก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
การครับอาจารย์
พูดหอต่างประเทศ
โอ้
ต่างประเทศแต่เขามาหลายอยู่
อ๋อ อืม
โม่บุญบอกไปแล้ว
ต่างประเทศติดต่อเขามา
อืม
อยากร่วมบุญร่วมกุศลน้ำหลายอยู่
ครับ
แต่มันกำลังตั้งหลัก มันก็เลย คอยเป็นคอยไปนะ กำลังตั้งหลักกำลังที่ เสนอออก มันเป็นอย่างนั้น
FC เพิ่นก็
อย่า ปล่อยเรื่องเลขคนลำบากคนยากคนจนคน ล้มละลาย ก็โทรมาเยอะ จะซอยไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้พักผ่อนเริ่มมีศรัทธาแต่ตอนนี้ ยังไม่ต้องการปัจจัยที่ญาติโยมส่งเข้าในโทรศัพท์ปัจจัย
ครับ
ยังไม่ต้องการ
ฝากถึงญาติโยมเนาะ
แม้ฝากถึงญาติโยมยังไม่ต้องการเพราะว่ามันอาจจะมีคนนำเอาไปทำไม่ดี เข้าใจบ่ ก็ขอให้ช่องนี้ก็ประกาศซอยน้ำ ให้ซอยบอกน้ำแน่ว่าตอนนี้ยังไม่รับอะไรนะจะรับโดยตรงเนื่องจากว่าจะเดินทางมาถึง เข้าใจยังถ้าคนไหนมีศรัทธาอยากจะร่วมบริจาคซื้อที่ดิน ที่ดินที่จะนำไปซื้อ
คนไหนครับ
ที่ดินจะนำไปซื้อก็ตรงนี้ ก็จะ
โอ้ย
เขา มีศรัทธาว่าจะถวาย ไร่ละ 150,000 บาท
150,000พี่น้อง
อืม
150,000ใครอยากเป็นเจ้าภาพติดต่อได้เลยแล้วก็มาโดยตรงด้วย
อยากจะให้มาหาโดยตรงเลย
แม น นี่คือที่เราจะ เพื่อนที่มอบพระละให้ตัวนี้ถึงนั่นแหละตามแดนตายางแมนเลยอาจารย์จักสิบอกผิดบอกถือนะว่าอาจารย์ก็บ่เคยถ่ายทำ
ครับเดี๋ยวอาจารย์
บ่เคยถ่ายทำ
เอาไปเลย
ครับผม FC เพิ่นถามนะครับว่าถ้าเกิดว่ามานี่อยู่หม่องใดหม่องใดอำเภอใดจังหวัดใดนะครับ
อ๋อเดี๋ยว
บ้าน
พิกัด
นี้ก็คืออยู่จังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
อำเภอสตึก
ครับ
ตำบลสนามชัย นะบ้านสนามชัย
ครับ
หมู่ 1
จับพิกัดมาเลยเนาะบ้านสนามชัย
บ้านสนามชัยเนี่ยแหละ
อำเภอสตึกนะครับ
เพราะว่าที่พักสงฆ์นี้ยังขึ้นกับบ้านสนามชัยอยู่
ซื้อวัดเต็มๆในซื้อหยังครับซื้อวัดที่พักสงฆ์แห่งนี้นะครับ
วัด ที่พักสงฆ์บ้านน้อยหัวทำนบ
ชื่อวัดที่พักสงฆ์บ้าน
ที่พักสงฆ์บ้านน้อยหัวทำนบ นะที่ได้ลงไปในพุทธศาสนาน่ะที่เขารู้จักแล้ว
ในใบสุทธิบัตรกาตั้งเนาะ
ในใบกาตั้ง เขาเรียกว่า บ้านน้อยหัวทำนบ ที่พักสงฆ์บ้านน้อยหัวทำนบ ก็ติดกับบ้านสนามชัยนั่นแหละ ติดกับบ้านสนามชัยเลยสำหรับเรื่อง
โชคลาภบ่ครับ
เลขเรื่องเบอร์กับบันไดดอกเพราะว่าพระอาจารย์บอกแล้วว่า ถ้าเราไม่มีศรัทธาถ้าเราไม่ได้มีบุญมีกุศลมันก็ไม่ได้ง่ายๆมันจะทำให้เราเป็นของยึดติดแล้วทำให้เราเสียหาย ถ้ามันถูกก็ดีใจไปถ้ามันผิดก็โอ้ยลำบาก ดังนั้นก่อนจะซื้อเลือก ก่อนจะเล่นเบอร์เล่นหวยมาดูชะตาตัวเองก่อนว่ามันจะรับได้หรือไม่ แต่ธรรมดาเนี่ยพระอาจารย์เนี่ยทุกคนที่มาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเนี่ยจะมีโชคทุกคนเลย
อืม
ตามที่มีมาเนี่ย
ครับ
จะมีโชคทุกคนเลยแต่โชคนั้นมันได้ครั้งเดียวมันก็จบเลยเห็นแบบนี้ละ พอต่อชะตาปุ๊บจะถูกหวยทันที นะแต่ถ้าเราจะมาเล่นหวยเพื่อไปใช้หนี้มันก็คงเป็นไปไม่ได้เห็นบ่เมื่อแค่พออยู่พอกินของมันเนี่ยมันบ่มีเงา ก็ไม่อยากให้ยึดติดบันไดนะแต่อยากให้ญาติโยมมาร่วมต่อชะตา ถ้าคนไหนมีความทุกข์มันอาจจะพ้นทุกข์ได้มีทางออกจังสินะอาจารย์ต้องการแบบนั้น เราเข้ามาก็ไม่ต้องการว่ามีเงินหรือไม่มีเงินหรอกมาแต่ตัวก็เสียให้ได้ไม่ได้ต้องการอยากสร้างความดีอย่างเงี้ยมีน้อยบริจาคน้อยอย่างเงี้ยตามมีตามเกิดไปแต่ละวันน่ะนะ เราก็จะนำเงินที่ท่านบริจาคมาสร้าง เสนาสนะในพุทธศาสนาให้ญาติโยมได้มาสักการะกราบไหว้บูชาในพุทธศาสนาเราก็จะยั่งยืน ไปเรื่อยๆ ทั้งนั้นกันเขาวัดเขาว่ามันก็ซอยปลดทุกข์ปลดยากเขาได้กันเขาบอกเขามันก็ บ่ซอยดังนั้นก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนเด้อ เนาะซ้ำนี่แหละเนาะ
บ่มีแนวฝากให้ญาติโยมเนี่ยบ่พี่น้องเพิ่นก็ถามข่าวถามข้าวว่ารอหลวงตาเนียนอยู่
คือเดี๋ยวนี้หลวงตาปล่อยไปแล้วไง
เอา
ปล่อยไปแล้ว
เป็นตัวใดเนาะนี่เนาะครับ
ตัวใดเนาะครับ นิมิตตัวใด
หลวงตาปล่อยไปนั่นคือว่าเขาล่องบึงซื่อๆเด้แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะให้ทุ่มเท
ครับผมเอาเป็นแนวทางเนาะ
ครับ
หลวงตาปล่อยไปนั่น516
516สา
ตัวเดียววะครับ
ธุสาธุอ้าวหลวงตาเนียนพอแล้วเด้อครับ 516นะครับ
หลวงพ่อ 516 516 เป็นนิมิตฝันบ่ครับหลวงพ่อ เป็นนิมิตฝันบ่ครับ
แมน
อืม นิมิตฝันตัวเดียวแล้วบ่ครับหลวงพ่อ
แมน
<laughs>
พยับเราก็ยืนจนจะยังเสียงปืนดังที่
516
เอ้า
เขตไทยใช่ไหมนี่หากว่า
บอกเลยติ
ตัวเดียวกันได้ตัวนี้
เราประมาทชาติของภัยรีทุก
แมนแค่ตัวเดียว
ตัวเดียวเลย
คำที่กล่าวสมุทร
อืม
แมน
พระสุดทาง
อันนั้นมาแจงเอาซื้อ
อืม
ดังนั้น
มาแยกออกให้แต่ 516
โอ้มาแจงออกให้
วันนี้เราต้องร่วมจงรักภักดีสามัคคีซึ่งกันและกันเนาะ
516 ใช้แยกแต่วัน นี่เพิ่นแยก
ครับ 516ผมมาแยกออก
ญาติโยมชาวบ้านของเราทุกท่าน ที่อยู่ในบ้าน
เพิ่นเคยบอกมา
น้อยหัวทำนบ
หลายงวดบ่ครับเพิ่นเคยบอกมาตลอดบ่หลวง
ขณะนี้ก็คุณพ่อ
เพิ่นบอกมาตลอด
พ่อเน้น
ผู้ช่วย
ล่ะ
ฮะ
ก็
บอกมาตลอดติ
แม่นแต่ว่าเพิ่นไปจำพรรษาทางอื่นเพิ่นหัวแต่มาจำพรรษาอยู่บ้าน
จะได้ไปประชุม เนาะ รอต้อนรับพระผู้ใหญ่ที่จะเดินทางมา
อ๋อ
แสดงว่าเพิ่นมีโศกน้ำหลายเติบ
อืม
แม่น
อยู่เนาะ
บ้านของเราแล้วก็จะมีญาติโยมนำพระทหารเพลมาจากอำเภอสตึกนะ
เพิ่นมามีโชคเอาใหญ่บัดนี้เฮาใส่องค์ละ 500 500จักองค์
ดังนั้นก็วันนี้ก็คนไหนที่พอจะออกมาอยู่ที่วัด
จ้า ไอ้
วัดยางปราสาท
รอต้อนรับ
เล่านี่
วัดหนองเต่าวัด
ครูบาอาจารย์
เราเป็น
สตึก
ก็ออกมาที่วัดได้
พระรักษาคนพร้อมเด้
หืม
ก็ได้จัดที่จัดอะไรก็มาที่พักสงฆ์ของเรา
รักษาพวกโรคมะเร็งโรคหยังหายเศร้าเลยเด้
แม่นบ่
โอ้ผู้ใด
แมน
อ๋อ
เครื่องไฟก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่มันดังแต่
ผัวเมียป้ากันเพิ่นเอามาให้ได้
เล่าได้
ในบริเวณวัด
อ๋อบอกให้ฟังหน่อยครับ
เข้าไปฮอด
ได้หมด
นั่นพุ่นเด้
ดังแต่ในบริเวณวัด
ไม่บ้าง
แมน
เพราะว่าขยายมันน้อย
เล่าได้เป็นนั่นพร้อมเด้
ก็มาแต่งมาใหม่ๆเมื่อวานนี้
ผัว
แล้ว
เป็นไงเท่าใดแล้วเนี่ย
เมียป้า
เพราะว่ามันเสียมานานแล้ว
เพิ่นรักษาแบบใดครับเพิ่นมียาหรือว่าเป็น
ก็เก็บมา
แมน
เพิ่นรักษา
แต่ง
เพิ่นแบบว่าเพิ่นเป็น
แบบใดครับ
ดังนั้นก็
พระรักษาคนแหม
รักษา
ญาติโยมที่อยู่ในบ้านก็เตรียมภัตตาหารเพลออกมาไว้ถ้าคนไหนมีจุดประสงค์อยาก
ยา โรคหยังโรคหยังนี่มัน ปวดหลังปวดเอวเจ็บ
เลี้ยงภัตตาหารเพล
ปวดหลังปวดเอว
แขนเจ็บขา
ครูบาอาจารย์
เป็น
แขนหัก
ก็
โรคที่
ขาหัก
ขอเรียนเชิญเลยเด้อ
ไล่แล้วรักษาเศร้าเลยแหม
ออกมาจุดประสงค์ที่
เป็นโรคไล่แหม
โรคร้ายแม่นบ่
คณะกรรมการตอนนี้คุณพ่อตยกก็รออยู่ที่วัดเรียบร้อยแล้ว
แม่นรักษาเศร้าเลย ลูกศิษย์เล่าหลายแถวเมืองนอกยังก็หลายลูกศิษย์เล่า
และญาติโยมที่ อยากจะมาร่วม ถวายภัตตาหารเพลก็สามารถเตรียม
ประหนึ่งไฟเผาอยู่ตลอดเวลาก็คือเรื่องของกายเป็นเหตุ
อ๋อ
กิเลสท่วมหัวจนเอาตัวไม่รอด
อันนี้ ชื่อว่าจังใดนี่บ้านนี่
มาถึงโลกจะคืนได้แล้ว
ก็เพราะกายอันนี้
ชื่อว่าจังใดพ่อครูอย่าง
สรุปความเรื่องในโลก
ต้องถามอาจารย์เป่าฮะ
คือเรื่องเพื่อกายอันเดียวนี้ทั้งนั้น
เดี๋ยวถามอาจารย์เป่ากัน
เมื่อพิจารณากายพร้อมทั้งเรื่องของกายให้แจ้งประจักษ์กับใจด้วยปัญญาอยู่อย่างนี้ไม่มีวันหยุดยั้ง กิเลสจะยกกองพลมาจากไหน ใจจึงสงบลงไม่ได้ ปัญญาอ่านประกาศความจริงให้ใจฟังอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ใจจะฝืนความคลายความกำหนัด
เป็นพายใหญ่ๆเด้
เอาพี่
ยินดีในกาย
ฮู้
แล้วถอนอุปาทาน
ฮู้เลขนำหลวงพ่อเณรบ่
516
เป็นอย่างก่อน
516
นี่
แมนอยู่516เด้อ
ตัวเดียวแล้วบ่ครับพี่
บ่
จ้าตัวเดียวเลย
แมนป้ายนะเด้แลนเตลิดมาเลย
ตัวเดียวละเพิ่นบอกตัวเดียวเพิ่น
เพิ่นบอกตัวเดียวเพิ่นบ่
บอกหลาย
แลน
บอกหลาย
ถือ
เขากลางหมู่บ้าน
ตัว
กับปิดไปถือก็ถือไปเลยนะ
พระอบตจังจะมาถึงอาจารย์
แมน
คันบอกหลายเลขไร
มาถึง ผ่านหมู่บ้านมา
หืม
เขาซื้อหมด 100 200นี่บ่แม่น 200 เลยกลับ
เลยผ่านหมู่บ้านมาบ้านประหลัดมุ่งเลย
อืม
ไปกลับมาอีก
ไงใช่500นี่เจ้าคง
สอง
เออนี่ซอง
516นะครับ
ป้ายวัดก็คือไอ้บ้านน้อยของตรงนกนี่แหละมันมีป้ายมาถึงร้านแต่วิจิตรอยู่ข้างนี่ข้างนาเนี่ย
แนวทางของ พ่อเณร
ลูกศิษย์เพิ่นสิเขามา
มันจะมีร้านทวีกิจอยู่ติดถนน
โอ้มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
ลาดยางเลยแล้วก็เลี้ยวแล่นซื้อออกมาเลยมาต้อง
เรา รักษาคนได้ครับ
ไปต้องอะไรยางมันจะมีทางคอนกรีตอยู่
รักษาได้เลย
ผู้คนไหนที่เป็น
แมนเป็นมะเร็งนี่
ป่วยเป็นมะเร็งก็รักษา
แล่นมาหอดป้ายไอ้
รับมะเร็ง
ได้ที่
มาหอดไอ้ร้านทวีกิจก็
ก็รักษาได้แล้วมียาของเรา
อ๋อ อ๋อ
โอ้ยยาต้มตะกี้ดองไว้ตะกี้
ยาต้มนี่
แล่นออกมาเลย
ต้มกินนี่
ดองไว้หลายหลาย
เขากลางบ้านมันต้องเลี้ยวใส่
ผู้ใดปวดแข้งปวดขาก็
คนกินมันอยู่
สายบ้านประหลัดมุ่งเลย
เศร้าย้อนเล่า
โอ้ยเอาไปกินอยู่แล้ว
เราขึ้นไปเทิงผู้นี่ ผู้หน่อยเราไปอยู่จน
แต่เพิ่นหาหัก 30
นั่นละกลางหมู่บ้าน
เราเป็นพระธุดงค์
ก็ได้
เลี้ยวซ้ายมันเลย
ไหม
อืม
สายวัดป่าไหม
คันว่าไปก็ต้อง
ไว้ไอ้นั่นมันไปบ้านเดี๋ยว
ครับ คำว่าปวดแข้งปวดขานี่ก็หลายคนแล้วเนาะ
แล่นแน่หลังเลี้ยวซ้ายมาเลย
จ้าปวดแข้งปวดขาเศร้า
อ่า
ปวดแขนปวดขานี่โอ้ยนั่นแหละคนรู้สึก
อืม
เฮ็ดจังซี่
แมน
แม่แล่นซ้ายมา
มาปีเนาะมื้อนั้น
อืม
ทางลาดยางอย่างเดียวพาหมู่บ้านมา
เฮ็ดจังซี่รอได้
อืม
เลย
เพิ่นเฮ็ดจังซี่เพิ่นเป่าให้สิ
5 6
เฮ็ดจังซี่ได้เลย
เส้นยืดเลย
แล่นพาหมู่บ้าน
ยืนจะออกได้เลยวะ
อืม สำหรับแนวทางนะครับของหลวงพ่อเนียนเด้อทุกคนทุกท่าน วิเคราะห์พิจารณาให้ดีนะครับ516
ยัง
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมด2 ขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ FC เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ แล้วก็จะมีนะคะกาแฟรูมเนาะค่ะ อันนี้แอดก็ดื่มนะคะดื่มทุกวันเนาะค่ะขาดบ่ได้นะคะถ้าเมื่อใดแอดบ่ได้ กินกาแฟนะคะแอดจะปวดหัวเนาะค่ะก็คือตื่นเช้ามานะคะต้องได้กินกาแฟแอดก็กินตัวนี้นะคะจะคุมหิวด้วยนะคะสำหรับท่านไหนเนาะค่ะอยากนะคะ อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ลดหน้าท้องเนาะค่ะนี่ค่ะ กาแฟตัวนี้เลยนะคะรูมนะคะ